สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย ลุงป้าน้าอา ผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลเน้อ คลิปนี้กะสิพาพี่พาน้องมาหาเห็ดเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ามาหาป่าเห็ดปวก มาหาอยู่ตามลำห้วยลำห้องที่มันมืดๆจั่งซี้แหละ ตอนนี้ก็ฮอดป่าแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่ากาสิหมานบ่พี่น้องมื้อนี้ มาลุ้นนำกันมาเชียร์นำกันว่าสิหมานบ่ เพราะว่าเห็ดปวกมันออกหลายอีหลีเนาะ ได้ยินแต่เขาสากันเนาะอยู่บ้านอื่นว่ามันออกหลายดอกใหญ่ๆก็เลยว่ามาหามื้อนี้ บ่รู้ว่าสิหมานหรือบ่พี่น้อง ปะมาลุ้นนำกันพี่น้อง เข้าป่านำกัน เห็ดปวกพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ป๊าดโตจุบูจุบุยอยู่พี่น้องนี่ผู้หลายคักขนาดพี่น้องผู้ผู้อืมโตพี่น้องผู้พู้นน่ะเห็นอยู่บ่หัวตัวบูตัวบุยอยู่ป๊าดโตมันๆพี่น้องสมเขาเจ้าใส่อืมป๊าบ่คิดว่าสิหมานพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเข้ามาดงตัวนี้จักเทื่อเพราะมันไกลจากอันนั้นเถียงแรงอะเดะอืมนี่ใหญ่คักอีหลีดอกนี่พี่น้องนี่ป๊าดจนส่ำเห็ดตาบเลยนี่บ่คิดว่ามันสิหมานบ่คิดว่ามันสิได้ดอกใหญ่แบบนี้ข้อยสิบ่เอาเลิกปานใดอืมยังบังนี่นะนี่อืมดอกอวๆเลยมาเช้าแต่ลงมาบ่ข้อยเหยียบเห็ดปวกหมดเลยพี่น้องเอ้ยพู้อืมแถวนี้แถวนี้ก็หลายเลยป๊าดอ่านี่นะมีแต่ดอกใหญ่ๆหนาๆพี่น้องเอ้ยนี่นี่อ่าตนี่ป๊าดพี่น้องความข้อยอันนั้นเมื่อกี้นี่ฮะความอยากให้พี่น้องป้องปายเบิ่งฮะพี่น้องเอ้ยข้อยมาข้อยเห็นเห็ดแล้วข้อยก็โป๊บมาเอาโทรศัพท์อีกข้อยบ่ยอมเก็บเห็ดปวกอีกพี่น้องเอ้ยข้อยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคันมาเห็นคนเก็บจักสิว่าจั่งใดป๊าดดอกนี้ใหญ่คักเลย อืมเบิ่งดูนี่พี่น้อง ยาวคักอะไรนี่ ว้าตอนนี้พี่น้องเอ้ยนี่ ดอกใหญ่คักอะไรข่อยนอนใส่เลยมื้อนี่ ข่อยบอกอ้าตัวนี้ นี่พี่น้องเอ้ย ข่อยนอนใส่เลย ข่อยสิบ่เอาเลิกปานใดเอาแต่ส่ำนี้ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ว้าโต มันบางตัวนี้คือสิบ่เห็นเลยนี่ นี่ นี่ป้าดอกนี่ มันคือเลิกแท้วะ นี่พี่น้อง อืมตัว ยังเก็บบ่หมดพี่น้องสิเต็มอันนั้นแหละ เก็บบ่หมดดอกบักใหญ่บักใหญ่อืมตัว ว้าตัวคักอะไรพี่น้องเอ้ย มาซ่านี่บ่บ่พอ ดอกงามๆโอ้โหเลยพี่น้อง นี่อืม แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ข่อยเหยียบมืดแล้วบ่จักปานนี้ ทั้งสั่นทั้งเส้นมานี่ บ่เคยพ้อแบบนี้ บ่เคยพ้อเห็ดปวกใหญ่พี่น้องหากะพ้อปีนี้ ปีแต่ก่อนก็บ่มีดอกใหญ่ปานนี้ อืมตัวนี้ เบิ่งให้ดูพี่น้อง อืม นี่ อ่ามันกะ มันกะตุบูตุบุยอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ว้าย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  อ่าตัวนี้ ตัวนี้มือข่อยถือ นี่ ตีนมันก็เลิกเติบ นี่ มันทมไว้ก่อน แค่มันสิอ้าดอกนี่ นี่นี่ เพราะตัวนี้ตีนคือเลิกแท้ นี่ อ่างามมาดิ ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งอันนี้ ป้าดพี่น้องเอ้ยนี่ เพียงพอดอกใหญ่ดอกตีแท้ว่านี่ นี่นี่เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน นี่โอ้ย เออเออเออตัวนี้หักเสียดายเด้ นี่ สิเก็บกองไว้ก่อน ใช่ไหม อ๋อตัวนี้ ค่อยบ่ได้เบิ่งอันนั้น เหงื่อแตกสาดๆเลย นี่มาเอาตัวนี้ก่อน ทางนี้ นี่ อ่าที่ต่อ อยากหัวเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยแล่นมาเอาโทรศัพท์เมื่อกี้นี่ ข่อยบ่ยอมบอกไผได้ว่าข่อยสิมาเอาเห็ดปวก <laughs> ข่อยอยากถ่ายความอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ อ่าเดี๋ยวนี้ ดอกใหญ่ๆอ้วๆอยู่พี่น้องเอ้ย ความข่อยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ข่อยแล่นมาเอาโทรศัพท์บ่ยอมบอกอีกได้ว่าข่อยเห็นเห็ดปวกมีแต่คิดตัวแม่ว่าสิไปหางัวพี่น้อง <laughs> ตัวแม่ว่าสิไปหางัวเพราะว่าย้านอัน ย้านคนเห็นแหละแล้วเขาเอาก่อนเลย จะได้บอกเลยเมื่อจะได้สิบ่ได้เฮ็ดเมื่อ ป๊อพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่คักอีหลีอื้อกรุบๆเลยนี่ หวานๆโลดแบบนี้อื้อโต เอาตัวนี้ก่อน ว้าโต ดอกนี้ก็ยาวคักอีหลี อ้าโต นี่ นี่เราสิเอาเขตนี้ตีนมันแล้วก็จงไว้นี่ พี่น้อง งามคักอะไรนี่ นี่ โอ้อันนี้ก็ นี่นะอืมตัว พี่น้องเห็นบ่อยู่พี่นะ อืมตัว ไปไปไปข้ามไปเอาผักนะก่อน พี่น้องยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่คอยเก็บตัวนี้ก่อน เออ โอ้ยทางมือเองก็เป็นเลย แบบป๊อตื่นตันแฮงเลยพี่น้อง มันตกใจอะนะ มาเห็นทำอิฐอื้อตัว ความข่อยขันข่อยมาแล้วข่อยเห็นคนเอาก่อนนี่ประสาทข่อยแตกเลยมื้อนี้ เพราะว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ อืมตัว พาตัว อืมพี่น้อง มันคือว่าคักแท้นี่ นี่ โอ้ยมีฮอดเขียดน้อยบ่นี่เขียดน้อยก็มี ข่อยตัดเอาแต่ตีนต่ำๆมันสิแหละ นี่ นี่นะ นี่นี่พี่น้องเห็นอยู่บ่ เออ ปลาตัวนี้พี่น้องดอกนี่ใหญ่คักเลย นี่ สวยๆอยู่นี่ ฮ้อน เหือกก็ออก อ๋อนี่ นี่พี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ มันกำลังปูนๆขึ้นนี่ นี่อืม อืมต่อ พี่น้อง เป็นคากกไม้ อืม นี่ เฮ้อ แตกเลย มันแตกมัน บ่ได้ขูดบ่ได้หยังเลยเด้อนี่พี่น้อง อืม อ๋อตัวหมูยุงก็หลายเลย เสียงยุงอยู่วุ่นๆอยู่ อ้ายุงก็กินหินก็ตอมโอ้ยตายพี่น้อง อ๋อตัวคักอะไรตัวนี้ คลิปก็สิสิยาวๆเด้อพี่น้องพอสิ นั่น สดๆเลยเด้อนี่ อืม นี่ อืม พี่น้อง อืมตัว อืม อืม อ่าตัว อ่านี่จะนะพี่น้องบ่เห็น ที่เปิดเอาไว้คักๆนี่ โอ้ยนี่ นี่ เกือกใส่เลยเราได้นี่ นอนใส่เลยเลย อืม ยุงก็พอยุงเยอะ โอ้มันหักซ้ำ ส่วนหลายบ่ได้คู่เหงาซ้ำข้อยเฮ็ด นี่เบิ่งตัวนี้ข้อยสิขอดให้มันได้คู่เหงาคักๆ นี่ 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 ว้าย น้อย ไม่ใส่อีก นี่นะ งามๆเลยเนี่ย เออลืมเอาดอกนี่ โอ้ยส่งกระขาดกับบ่จักพี่น้อง นี่ ดอกนี้บาดได้ลึกเสือ ไม่ใช่คอยเห็น ทางนี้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  ทางนี้ นี่ เออ นี่ ตัวนี้คือแบบอยากนะเนาะ โอ้ย หักก้อยเลย ว้าย จนตกใจกาห้อง มืออื่นนี่ต้องมีอีกรถนี่ เกิดกับบ่เห็นดอก อ๋อดอกนี้อีก ยังเลาะบ่ทั่วได้พี่น้องเอ้ย ข้อยยังเลาะบ่ทั่วเถอะ นี่ เสียงคนหาห้องอยู่โอกๆพี่น้อง เขาจะเอิ้นกันอยู่ นี่ นี่ สามดอก สามดอกสี่ดอก อุ๊ ป้าพี่น้องหมดครบข่อยนะ หมดยังนี่ ป้าหมดแดงอันนี้ เจ็บเลยเลยนี่ อยู่ในห้างมันซ้ำตายตายตาย เห็ดก็อยากได้ หมดก็ครบเจ็บแท้ๆอืม หมดยังว่าอันเจ็บเด้ นี่ เบิ่งคนห้องกันพี่น้อง ก็สิกวดเบิ่งแถวนี้ก่อน บางทีมันยังมีตัวโพด เห็ดปวกขนาดบ่กวดเบิ่งไม่ดีบ่อยากเห็นเลยพี่น้อง เบิ่งเขาเอาหลายแฮง พอแต่ห้อยเขาเอาเนี่ย เหลือเขาเอาพี่น้องสองดอกตัวนี้ ตัวเขาเอาทุกคนตอนนี้ก็เก็บเห็ดแล้วแหละ เหือย่อยเหือหยางสะสะอยู่เลย แต่เห็ดปวกก็บ่หลายปานใด นี่แซ่เบิ่งคักๆก่อน นี่ได้เห็ดปวกกัน แต่ว่ามันเป็นมีแต่ดอกใหญ่ๆป้อหอยเขาเจ้าเอาพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ข้อยมาฮอบแลงฮอบเที่ยงมันสวยแฮง เขาเจ้าเอาแฮงหลายกว่านี้ ไปเห็นเมื่อกี้นี่จนตื่นแท้ๆกะ อันสบายดีได้ไหมแม่
สบายดี
<laughs> แท้ๆกะเห็นเห็ดแล้วได้มาเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป
กินนี่
อ้าย
ตอนไหน
อ้าวเขาย่างขึ้นมาเอาโทรศัพท์แล้วนะ เฮาคิดตัวเอาไปหางัวเฮาย้านเฮาย้านไปแล้วเขาเอาก่อนแล้วบ่ได้เห็ดปวก <laughs> แท้ๆเฮาเฮาลงไปเฮาเห็นเห็ดแล้วเฮาก็แล่นขึ้นมาเอาโทรศัพท์เฮาย้านอันนั้น
กู
พอลงไปพอเห็นเขานั่งเก็บจักสิว่าจั่งใดเฮ้ พี่น้องก็ได้แต่ส่ำนี้เด้พี่น้องเอ้ย มันหมานอยู่พี่น้องมาวันนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องขอบมกขอบใจสำหรับการติดตามรับชม
เราเราเราโอ้ยคือน้องลูกกูดิ
พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ก็สิขอจบคลิป บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมพี่น้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
เนี่ยนี่เขาบ่ฮักอ่ะ
เห็ดปวกไก่เห็ดปวก
อย่านะเฮ้ยลูกมันแตก
เมษา สบายดี